มันต้องไปบอกอยู่ในสวนพูดครับ
ค ครูอาร์มพาปลูกผักหวานแต่ปีแรก10กว่าปีแล้วเนาะ คิดจังไดตอนนั้นคิดจังได
ทุกเทียมีกล้วยหอยได้
2549
เอ
กล้วย
อ
เดือนมิถุนา
แม่นน่ะมันอ่ะเออ
ลูกไปเอาต้นกล้ามาจากสระบุรี
ครับ
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
เออ
เอามา
ช่องทางหากินไว้เนาะ
มันยังต้นมันบ่ทันได้โผล่ออกจากเมล็ดมันเด้
เอายอดผู้ติดตามมันเลยพันตะเกียเด้อ
ครับ
เป็นถุงน้อยๆ
ครับอืม
เอ๊ะขนาดนี้แล้วนี่
เห็นอยู่ในทุ่งนาเด้ก็สิเว้ากับซุม
เออ
มาเลี้ยงไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปลูก
ผู้ติดตาม
อะฮะ
หญ้าเลยตัว
เรามันยังบ่เป็นที่ที่บางอย่างเรามาคัดเลือกคือมัน
เอามาเลี้ยงไว้บ่ทันได้ปลูกเด้เอามาจากสระบุรีที่แรก
ครับครับ
ต้องแปลกที่สนใจ
บัดนี้เอามาเลี้ยงไว้บัดนี้ต้นโพประมาณสองข้อมือแหละ
แต่ผมลงผักหวานนี่การวิธีการต่อผมเข้าใจแล้วแต่ว่าผมบ่ลง
ครับ
ลูกชายแบบว่าแม่ว่าซั่นมหาลัย
น้อย นั่นเด้
ผมบ่ลงสิผมบ่
สิเปิดแล้วเด้ว่าซั่น
ไปสร้าง
เออ
ผมต้องไปเรียนในบ้านซั่น
มันแข่งโดยปริยายเด้
เออ <chuckles>
พาแม่ถางป่า
ห้อยบ่เลยแล้ว
ถ้าลงมาตอนนี้เขาก็ติดต่อติดตาม
เนาะป่าก็ป่าบ่ได้ไถเด้ป่า
อาๆ
แก้วนี่
ธรรมชาตินะ
หม้อเดียวกันในแกง
ครับ
ครับ
กอบต้นเพกเนาะต้นเพก
เสร็จเนี่ยมันได้ขายดีกว่าที่เฮา
อา
ต้นน้ำพุ่มเสี้ยวต่างๆฮกแล้วก็ถาง
มันถามมันดูมันบ่บอกบ่ให้บ่จัก ต้มเส้นใส่น้ำคือเจ้าล่ะเท่านั้นให้เฮามันปฏิเสธด้วย
มกลงแล้วก็ เอาลักไม้ไผ่สักเป็นแนวเด้ค่ะ
เฮาสิไปถามมันหยังต่อมันถาม
ครับ
สักเป็นแนวแล้วก็
เพราะว่า
ครับ
เอาแม่ขุดตามที่ผมสักเด้อ
ผมไปเบิ่งผมติดตามในยอด YouTube ของมือเบิ่งแล้วการต่อเขาก็
สัก ลูกก็ขุดแม่ก็ขุด
มึงเฮ็ดไปตามเขาลงบ่ล่างบางครั้งนึงยังเว้าไป
ผู้พ่อไปเลี้ยงงัว บัดนี้บอกน้องสาวมาขุดช่วยพร้อม
ต่อใส่ต้นไอ้
<chuckles>
บักหยังก็บัก
มาขุดหลุมผักหวานช่วยเอื้อยแหน่
ใส่ต้นบักชมพู่
ผู้น้องสาวก็เลี้ยงหลานที่นางที่ขี่มอไซค์มาเดี๋ยวนี้
ครับ
ผมเบิ่งแล้วมันติดเบิดล่ะ
อ๋อครับ
นางที่ขี่มอไซค์มาหันนอนอูเด้
คือ
ๆอ
ธรรมชาติของหวาน
ตอนปลูกผักหวาน
า อาๆๆๆ
พืชที่เลี้ยงยอดอยู่แล้ว
แขนอูไว้พุ่มเสี่ยวก็ขุดหลุมซอยเอื้อย
มันสิแตกไปก่อนเทื่อมันเหี่ยวลงก้นเบิด
อาๆครับ
พวกต่อติดนี่คือกัน
ขุดแล้วก็ปลู
อา
มันเหี่ยวลงเบิดผมนี่ทดลองมาเหี่ยวจนนั่นไปจนผมรู้วิธีการที่เอามันเนาะแล้วแต่ผมสิติดไปนั่น
กซอยกัน บัดนี้มันก็มีป่าเนาะพอพุ่มกี่พุ่มห้ำปลูกแล้ว มาเฮาสับแล้วมันก็โผล่ขึ้นมันบ่พอ
แต่ยอดใหญ่ๆเนาะของจริงที่ผมปลูกได้
ครับ
เหงามันยัง
ครับ
ถ้าผมอยากโชว์ผมก็เบิ่งผู้ใดมัน
ครับ
บัดนี้เทิงย้านบ้งมากัดเด้มันต้นอ่อนๆคานี่
ก็มีคนที่ตัดต้นผักหวานหน่อยเด้ นี่ผมตัด
อาๆๆๆๆๆ
คานี่เนาะ มาเลาะ
แล้วผู้ใดปลูกไว้ให้มันนี่ครับผมจะบอกหมด
เลาะเลาะเลาะเช้าเลาะยามมื้อเช้าแล้วก็เลาะยามมื้อแลง
ให้ปลูกไง คืออยากให้คนปลูกแล้วแบบบ่แบบว่าซื้อไปแล้วสร้างเอาไปฝังมันเสียความรู้สึก
ย้านบ้งกัด บัดนี้เอาพว กเมล็ดยากันแมลงนะไปโ
ไปปลูกแล้วก็อยากให้
ครับ
รยตามหลุม
ดูแลตามที่ผมแนะนำ
ให้มันได้หมากได้ผล
ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกเอาหาบบัวมาหาบน้ำหนองนี่โหด
บ้านมาท่องเต็มบ้านครับ มา
บ่มีระบบน้ำเลย
ช่วงแรกผมเอามาไปก่อน
ยังบ่ทันมีระบบน้ำตอนนั้น
พอผมอยู่นี่ต้องมา
หิว
เอาหาบบัว
มาซุ้มผมไปปลูก
<laughs> ครับ
หาบโหด
หลังบ้าน
ผมนี่ผมไม่ได้
ไว้
เออ
ปลูกครับ
บัดนี้
ผมไม่ที่ปลูกหวานเด่นผม
มันก็บ่ตายดอก
ครับ
มักเจอ
โหดไว้
นั่นแหละผักหวานชุดแรกที่ผมปลูกผมพาไปเบิ่ง
พอตกหน้าแล้งมาแต่ว่าน้ำบาดาล
อา
โรงเรียน
มีแล้วแต่
นาย
อา
มันบ่ทันมีเครื่อง
ชุดแรก
อาบ่มีเครื่องปั่น
ปั่น
ชุดที่ผมพาไปชุดหลังนี่
บ่มีไฟฟ้า
จ้า
ได้ครับ
บักไงแล้วตัว
ปลูกเรียนแล้วมันติดเมียผมจมเนี่ยมันปลูกฮัตแตกปลูกไว้โรงเรียนไม่ได้กินมันมา
บัดนี้ก็ พอหน้าแล้งมา เฮ็ดจั่งใดน้อมันจั่งสิซุ่มซั่น
อืม
แล้วข้าว
ผมไม่ได้ปลูกบ้าน
ปลูกบ้านซะนะ
ครับ
เฟียงนั่นแหล้วอยู่ลาน
เล่นไปปลูกบ้านเพราะไปปลูกบ้าน
อา
วันนี้
เนาะ
โปกโปกโปก
การใส่ปุ๋ยใส่หยังได้ล่ะบัด
บัดนี้เลี้ยงงัวก็มีขี้งัวบ่ล่ะเอาขี้
ธรรมดา
ครับ
งัวแห้ง
ธรรมดา
ครับ
มากบไว้แล้ว
ของเฮาเนี่ย
นี่ตัวไหน
กบ
ก็เอาเฟียงกบไว้
น่ะติ
เออเข้าท่า
แต่มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งการปลูกหวานที่บอกเลยในอ
หน้าแล้งน้ำหนองเบิด
ครับ
่ำมันเป็นคนดูแลดี
บัดนี้
แต่สำหรับคนดูแลบ่ดีให้มีเทคนิคอยู่อย่างเดียว
ตาเอารถมาเทียบน้ำบาดาลปั่นน้ำให้แหน่
อะฮะ
คือหนึ่งปลูกนานี่ครับ
บัดนี้มีถังแดงบ่ถังแดงถังแดง
ครับ ครับ
ที่ปลูกนานี่
ถังน้ำมันใหญ่ๆน่ะ
ครับ
หนึ่งเป็นยังไงปลูกนานี่
รุ่น 500 ลิตรรุ่นอิหยังเขาน่ะ
มันแตกยอดเป็นว่า
ครับ
ยายเต็มป่าหั่น
มันเป็นหนามแตกยอดเข้าลงปั๊บมันจะเริ่ม
โอ้
ปั่นน้ำบาดาลไปใส่ไว้ในถัง
แตกยอดมันจะถอดใบ
แสดงว่าปัญหานี่บ่แม่น
สอง มันบ่มีวัชพืช
ปัญหาทำมีแนวทาง
พ่อก็จะได้หดน้ำมันไป
จ้ะ
เออ
ปั่นเอาตาปั่นน้ำใส่ถังไว้
พอหดน้ำมันไป
อืม
แน่สิค่อยเอากระป๋องไปตัก
หดมาจากในแรงไป
อ่า
แล้วก็หด
พ่อไล่จากเดือนนี้ไปมันจะไปขอหนาแรงมันว่า
เพราะว่าใหญ่ไว้หลายๆถังนะ
ครับ
พ่อไปฮอดหนาฝนพ่อก็ต้องหดน้ำมัน
คนไก่มาไก่ไปถังอิหยังยายหมอน
พ่อฮอดหนาฝนมา
เออ
อากลากอยู่เขาเจ้าว่า
พ่อถอนแต่หากมันหากมันยังไป
เออเออ
ถังน้ำไว้ถดผักหวาน
ไกลแล้วมันสิติด 100%
หมู่เจ้ามาต่อยซี่ระวังเหยียบผักหวานข่อยเด้อ
ท้ายสูงสุด พ่อสูงสุดอีกรอบ
เออ
ไหว้เขาเจ้าบ่
ต่อมาพ่อหดน้ำอีกรอบปีที่
อ่าอ่าอ่า
หน้าเก็บเห็ดก็บอกใส่ต้นผักหวานนั่นน่ะอยู่ตีนเจ้านั่น
สองมันใหญ่แล้วครับ มันสิติด 100%คือปลูกแล้วนี่เลยแ
เออ
บอกเขาเจ้าไว้
ต่ว่า
อ่า
เพราะหน้าแล้งใบไม้ก็กบบ่ล่ะ
มันไม่มีต้นพันธุ์มีต้นพันธุ์คือถ้านายอ่ำเฮ็ดไว้นี่พ่อต้องเอา
อืม
เขาเจ้ามาลากไม้ต่อยซี่ต่อยหยัง
ต้นพันธุ์ไว้เห็นบ่อ่ำ เราก็มาปลูกเริ่มปลูกนานี่
อืม
ปลูกนานี่นึงเนี่ยที่พ่อว่าต้อง
ก็บอกเขาเจ้าไว้ว่า
อืม
กำจัดวัชพืช
สิเหยียบ
ครับ
สองมันจะเริ่มเจริญเติบโตผักหวาน
ก็ตักเอาน้ำในถังที่ปั่นขึ้นน่ะโห
ต้นท่านให้นี่วันเสาร์นี่ก็
อ่า
ลูกก็เรียนบ่ทัน
เขา
จะปลูกแล้ว
เขาเจ้าเห็น
จบเนาะ
มันมาเนี่ย
ว่าปลูกผักหวานเขาเจ้าว่าจังได
แต่วันปัญหานี่ปัญหาคือ
หัวเราะ หัวเราะบ่
ต้นผักหวานนี่
โอ้ยบ่เคยเห็นคนปลูกผักหวานใหญ่ดอกว่าซั่น
ปัญหาผักหวานหนาฝนมันบ่ไงนี่
เกิดมาเฒ่าปานนี้ว่าซั่นเขา
เออ
มันสิล่างเพราะน้ำ
เจ้าว่า
เออ
ปริมาณน้ำมันหลาย
ลองเบิ่งซะแล้วว่าซั่นว่าคันบ่
หาหลายๆได้บัด
เออ
ลองก็บ่ฮู้ก็เลยว่าจั่งซี้
น้ำเกิน
คนแต่ว่าคนทุก
ครับ
ลองเบิ่ง
คนเลย 80%
ปลูกมิถุนาเนาะ
ที่ไปปลูกหนาฝน
บัดนี้ก็ตกมาหน้า
ครับ
พอปลูกหนาฝน
แล้งซี้เข้า
ครับ
มาติดปั๊บพอ
แล้ว
ครับ
หนาแรงรากมันไปว่าไรว่าหนาฝนขึ้นมันอม
พอฝนใหม่มาจั่งซี้ล่ะเนี่ย
ครับ
น้ำรากมันไปว่าไรเพราะหนา
เริ่มเห็นยอดเด้
อืม
แรงมาก
เริ่มต่อยอดเอ้า
พอหดน้ำมันก็ตายไปเลย
มีความหวังเด้บัดนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าพ่อปลูกเดี๋ยวนี้
เห็นยอดขึ้น บัดนี้
มันจะเริ่มแตกยอดรากมันจะลงไปเด้
บัดนี้ก็ เข้าหน้าฝน
มันจะไปแค่ลอยอยู่หนาฝน
มันก็เขียวมันก็เริ่มเป็นพุ่มน้อย
แต่ว่า พ่อเบิดหนาฝนรากมันได้
อ่า
ๆพอตกต้นปีรุ่นมาบัดนี้
ลงดินไปแล้วมันไปต่อมันจะต่างกับปลูกหนาฝนนี่
ครับ
หนาฝนมันรากมันบ่ไป
พุ่มเริ่มใหญ่ซะแล้วบัดนี้ยอดใหญ่
ครับ
เพราะหนาแรงมันก็ตาย
แล้วบัดนี้
อ่า
ผู้ลูกว่า
บ่ตายก็เหลือหน่อยแต่หดน้ำแต่ของพ่อนี่ปลูกหนานี่
เอาปุ๋ยเคมีหยอดลองเบิ่งเด้อซั่นผู้ลูกโทรศัพท์มาว่า
ถึงหนาฝนไปหดอีกเทีนึง
อืม
แต่ว่าหยอดน้อยๆอย่าหยอดหลายซั่น
นี่คือธรรมชาติของผักหวาน
ครับ
ครับผมศึกษานี่ก่อนผมสิปลูกมา
ผ่านไป2 ปี
ว่าเชียวไว้
เริ่มใหญ่
มันมี
อืม
เงื่อนผมเราผมเฮ็ดร่องน้ำวันนี้มันมี
ผ่านไป 3ปีพุ่มบักใหญ่แล้ว
หินน้อยๆเรา
อัน
บัดนี้
ปลูกเลยครับเดี๋ยวนี้ถ้ามี
น่ะอ่า
เดี๋ยวไว้ข้างมองนอน
ต้นน้อย
เริ่มซะแล้วเริ่มเก็บ
นั่นแหล้ว
ถ้ามีต้นน้อย
กินแล้วผ่าน
อ่า
ปลูกเลยเดี๋ยวนี้
3ปี
ตื่น
ครับ
เริ่มเก็บ
มากก็สิ
ครับครับ
กิน
มาเหี่ยวใส่ขี่ใส่
เก็บกินได้แล้วเออ
จ้า
ไปทุกที่หมดแล้วมัน
เริ่มขายแหน่พู้นล่ะว่าแต่กิน
หดน้ำใส่น้ำ
ครับ
ธรรมชาติแจมก็ได้ขาย
ปลูกไว้บ้านก่อน
ครับ
ซะแล้ว
ให้ศึกษาเรียนรู้ของ
ครับ
ผ่าน 3 ปี
ธรรมชาติของเขาว่าเป็นจังไดมาจั่งใด
ครับ ซุ่มหัวรอวังได้ปะเนี่ย
เอ้าใหญ่ของเราอีหลีตัวละเนาะว่าซั่น
แต่มันคือในอ่ำมา พ่อ ของในอ่ำไปปลูก
<laughs>
ปี4มาต้นตัวเมียเริ่มออกซะแล้ว
ที่เป็นต้นเม็ดกันนะเขาอยู่กัน
ออกออก
บัดนี้
ปลูกปั๊บเอา
มาก
จ้า
เม็ดไอ้มะขามเทศ
เออ
ออกก็บ่ทันออกหลาย
เก็บไว้เจ้านี่หยอดไปน้ำ
ครับ
หยอดหลายๆแล้วที่หาเม็ด
ปี5 ปี6 มาออกหลายขายไปหลายซะแล้ว
เพราะว่าอากาศมันเกิดมากกับถอนทิ้งให้มันเหลือต้นเดียว
อืมครับ
เป็นพี่เลี้ยงเอาอัน
แค่นั้นครับเป็นพี่เลี้ยงมัน
ปีนี้ยังขายดีปะเนี่ย
แต่ว่าตัวหนึงที่ดีคือ
ปีนี้
ผักขาเขาจะได้กินน้ำผอม
ปีนี้ยอดมันออกหลายเด้เพราะมันหนาวโดน
อ่าครับหนาวโดนครับ
หนาวโดน
อยู่
อืม
แต่ว่ามันเริ่มอากาศความร้อนจะว่ายอด
เพื่อนลูกมีอยู่
อืม
พวกผักขาพวกมะขามเทศ
ความออก
อ่าครับ
นี่ มันตะกบนี่มันจะเป็น
เอาเรา
ไอ้ที่เว้ามานี่ความหลังจักปีแล้วนะ
พืชตระกูล มันไปเกาะอยู่ที่แต่เขามันใหญ่เร็วครับ
549 ปลูก
โอ้มันจำ
ร่วมเป็น
เป็นอย่างยิ่งคือต้องมีพี่เลี้ยงคือต้น
เมื่อ 14 15ปี
น่านเรื่องนี้แข่งกันยากครับเรื่องวิสัยทัศน์
เบิ่งหลานมันมานี่มัน
มันดูดน้ำหนักเนี่ยหากมัน
เออเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วมันนอนอู
ผักหวาน
เออ
อยู่เด้ตอนปลูก
มันหากบ่หลาย
ตอนปลูกนอนอู
ถ้าไปค้นแล้วผักหวานหากบ่หลาย
ตอนนี้เป็นสาวแล้วนะครับ
จ้า
มันไปสาคอ
แข่งหยังแข่งใดแข่งเรื่องวิสัยทัศน์แข่งยาก
เขา
นี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซื้อปีปลูกผักหวาน
หากมันบ่มีหากฝอยหากอย่างนอกอ่ำเนาะมันเป็นหาก
คันดำๆน่ะ
คันนี้นะ
หากเดียว
จ้านี่
เออนะ ครับ
ซื้อรถคันนี้แหละปีปลูกผักหวาน
เนี่ยครูอาร์มนะครับนี่ครูอาร์มปาดชาวบ้านโชว์หน้าครูอาร์มหน่อยนี่แต่เจ้าของสวนคนนี้ครับคนนี้นี่สบายเศรษฐีเขานอนอูอย่างนี้ เออ
โอ้ยเศรษฐี
ส่วนนี้ ส่วนนี้ผู้กำกับ <laughs> ส่วนนี้ผู้กำกับสวนครูอาร์มผักหวานครับใครต้องการยอดผักหวานพั
ชวนมาช่วงแรกว่าค่อยอยากมาเหมือนมาพบกลับเป็น
พันสระบุรีครับ
นธุ์สระบุรียอดทองเนาะยอดเหลือง
ครับ
ยอดเหลืองสระบุรี
ยอดเลี้ยงครับ
มันต่างกับสวนคู่บัญชาไป
ปีนี้ที่ขายดีคือพดผักหวานเนาะ
ครับ
เพื่อนนั่นถึงนี่
พดผักหวาน
ครับ
เมล็ด
แล้วเอา
ครับมาเลยตัวพันเลย
เมล็ดนะครับเมล็ดพันธุ์นะ
อ่อนมัน บ่
เมล็ดอ่อน
ไปเห็นจอดเบิ่งยัง
มาเรียก
ไผอยากได้ของแท้จองเด้อครับเด้อแต่ว่า
สวนผักหวานนี่หลายอีหลีครับ
อยู่นี่ธรรมดาอยู่นี่จองข้ามปีเนาะ
ทางว่าไหนที่จอดด้วน
อ๋อ
ทั้งพัน
โค้งอ่ะ
ครับ
ทั้งพันกิ่งพันตอนนะครับทั้งหมากสุกต้องจองนะครับของแท้ครับ
ผมก็สิเก็บส่งให้เลย
อ่า
ครับ
ซื้อสวนวะ
สวนผักหวานแม่สมร
สวนเอาบ่แม่นของเจ้าบ่
ของแม่สมร
ของแม่สมรบ่
ครับ
อ๋อก็เห็นป้ายว่าคุณพ่อสมัยหงสาเนาะ
ของพ่อสมรแม่สมรก็อยู่ร่วมกัน
ก็มีแล้วเด้ใน YouTube
นี่สวนผักหวานแม่สมร
สวนผักหวานแม่สมรศรีบุญเรืองมีแล้วกดเข้าไปเบิ่ง
เอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พัฒนาที่ดินเพิ่นเอาลงไว้ให้แล้วเด้
มี YouTube มีช่อง YouTube นะสวนผักหวานแม่สมรศรีบุญเรือง
ศรีบุญเรือง
อยู่บ้านโนนสงวนเนาะ
ครับไม่ต้อง
แต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่นั่นอยู่ม่อเหนือล่ะแต่นี่เขตหน้านั่นสิอยู่ขึ้นรถสงวน
ม้อเหนือ โนนสงวนโนนสงวนครับคุณแม่บอกเบอร์โทรเลยบอกเบอร์โทรเลย
เบอร์โทร087
087
เอ้ย
220
220
แรงไปยังไปหาตัดต่อได้พี่
4598 จ้ะ
4598สนใจโทรมานะครับคุณแม่สมรผักหวานศรีบุญเรืองโอ้ต้นตำรับครับเนี่ย
ถ้าสลองเราไปท้ายเอารูปหมากมันยังไม่มีลายครับเดี๋ยวไปลงครับ
ท่านสนอบางไหนคือบ่ทายเอาตอน
ฮะ
ยอดมันงามๆอยู่หั่นเนาะส่วน
เอา หมากมานั่ง
มันคิดได้ตอนนี้ได้ท้ายตอนนี้
ไปท้ายเอาอยู่ได้ย่างไปท้ายก็ได้สร้างพ่อในคำนี่มาเลย ได้มาเลยบ่ยากเลยยังพอจะเฮ็ดตะไคร้ไปเมืองไทยตะไคร้
เห็ดตะไคร้ เอานี่เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เดือนซีเนาะเห็ดตะไคร้เดือนซีใครเคยเห็นเห็ดตะไคร้เดือนซีครับอย่าเว้าแห้งอย่าเว้าแห้งเขาเจ้าสิหัวเราะ
เอาดอกเอาออกจากถุง เอาออกจากถุง ทุกวัน
เก็บเห็ดตะไคร้เดือนซีครับ อ่ะเบอร์โทรตามที่คุณแม่บอกนะครับสนใจ
เอาเข้าไป
ติดต่อ
ตอนนั้นบ่เปิดนะเนาะเพิ่นบ่เอาโทรศัพท์ไปตรงยอดมันงามเนาะเนาะ
ครับ ครับผม ครับครับ
เป็นยัง
ลืมโทรศัพท์ในรถเมื่อกี้
ไม่ต้องมาไทยเอาไหมครับมาไทยเอาไหม
นี่ต้นอยู่กับปลาเลยครับเนี่ย
อืม
อันนี้ผมคาดการณ์ว่ามันจะเป็นตัวแม่ผมก็เลยจงเลยครับเนี่ย
อืม
แต่ว่าต้นคู่เป็นต้นตัวผู้ครับเพราะออกดอกแล้ว
มีคาดการณ์
แต่ว่าต้นนี้ผลผลิตที่แน่ๆคือไข่มดแดง
มดแดงตัวนี้ มดแดงตัวนี้บ่ไข่ครับมันสีส้ม
<laughs> บ่ไข่ พี่สม
มันมีสีแดงสีแดงเข้มนะครับ แล้วแดงเข้มมันจะมีไอ้พันธุ์ที่ว่าไข่หัวปีกับไข่หลาครับ
อืม
ถ้าพันธุ์หัวแดงตัวของผมตัวอยู่ข้างหน้าต้นกระถินโล่งนี่สีไข่แล้วครับตัวนี้เป็นเป้งแล้ว
อืม
เป็นไอ้เป็นเป้งแล้วเพราะว่า
ไม่เป็น
มันสิไข่ปีใหม่
เป้งหมดแล้วผมแง่ว่านี่
แต่ว่า พันธุ์อยู่ต้นแต่นี่สิไข่สงกรานต์ครับนี่
อืม
พี่น้องมาสงกรานต์ได้กินสงกรานต์ครับนี่ครับ
ถ้าอยากมันใหญ่นี่
บ่
เอาข้าวเจ้าข้าวเจ้า
บ่แม่น บ่แม่นแค่ผักหวาน
เราไปซื้อ
เออ
บ่แม่นแค่ผักหวานคือมดแดงก็แยกแยะได้
มันมานำกัน
แยกแยะได้
ผักหวานดอกผักติ้ว
ผมบ่เคยฮู้ว่ามดแดงมันมีความแตกต่างกัน
ไข่มดแดง
ผมบ่เคยฮู้มดแดงมีความแตกต่างกัน
มันไข่หัวปีเด้ต้นไข่
มันสิไข่
อาหาร
หัวปี
บาง
มดแดง
ไข่หลา
พันธุ์นี่สิไข่
เนี่ยก็คือ
เออ
ธันวา
ข้าวเจ้าเขาธรรมดาขึ้น
เออ
มกรากุมภามีนาจนฮอดเม
ข้าวสวยเนาะปลาเนาะ
ครับ
ษาครับ
ครับเออ
ข้าวสวยแล้วก็ น
ครับผม
มข้นเด็ก นมผงเนี่ยมาคลุกให้แล้วมันจะเป็นอาหารมดแดง
อืม
ท่านผอ.ปัญญานะครับขนานแข็งผอ.
แต่ก่อนนี่
โรงเรียนบ้านโนนว่าทอง
จะบอกว่าเฮ็ดใส่อัน ปลาทูไม่ใช่
เนี่ยมดแดง
คือข้าวสวยแล้วข้าวเจ้าหุงใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผสม
ผสมกับนมผง
ผสมนมผงเด็ก
นมต้มตะกี้ให้ข้าวต้มให้เด็กน้อยกินเนาะ
ส่วนนี้ก็คหบดีหนองบัวลำพูนะครับเจ้าของโรงเรียนปันลักครับ
ว่าเจ้านี่สิโหมา เจ้านี่หูจักมองอยู่มันสิแห่มันก็สิเอาใจให้ เศรษฐีเศรษฐี
ผู้นึงกาบแก้วบัวบานเด้น้องบัวเนาะ
อ๋อ
เราเคยมาน่ะ
ท่านออกมาอ๋อท่านสิท่านผอ.ชัยสิทธิ์กับมาดีวะ
นี่เรามาตะโดนก่อน
มาแล้วครับมากินของดีครับ
เว้
เรามาหยังเรามาหยังไม่กินของ
ย
มาเที่ยว
ไผ
ที่แรกกันเป็นจังซี่ครับอันผมอยู่หินลับครับแล้ววันนี้มีอัน
เออ
อ๋อ
ครูบุญธรรมไหมครับ
ครูบุญธรรมครูสุธรรม
สุธรรมผู้สุธรรม
สุธรรมหินลับ
สุธรรมหินลับครับ
เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วครับเพิ่นกับชมรมนักวิ่งกันไหมครับ
อ๋
เพิ่นแล่นไหมครับ
โอ้สุธรรมนักวิ่งกันเหรอ
อ
ครับนักวิ่งครับแล้ว
อ๋อ
นี่ก็วิ่งที่การกาบแก้วนี่
เลยมานี่ครับ
อ๋อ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 ประธานหอการค้าตัวคุณแม่ตัวเนี้ย็
ก เลยมานี่ไง
เพิ่นเป็นประธานหอการค้าตัว
เราบอกไปได้แม่มีลูกมีหลาน
ผู้ใดครับใช่ซีเนี่ยบ่
ครับผม
กันว่าพิการมีงานเรียนจบมาก็ไปหาผมได้แล้วก็บอกอยู่
ครับ ครับครับโอ้เครือข่ายของเจ้านี่บ่ธรรมดาเด้อ
อันเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมวาสก็มากับ
โอ้
ว่าโอ้
เลขาเพิ่น
วัดมัชฌิมาอุดรพุ่นบ่
อืม
จ้า
โมเมนเป็นหมู่แค่ผอ.โรงเรียนนี่เนี่ย
เนี่ย
เป็นหมู่กับพระเนาะ
โดนกระพาเนาะ
ก็เป็นสายพระแน่นะพ่อแม่เป็นสายพระแน่นะ
เพิ่น มาเอาในเอาต้นกล้าไปปลูกไว้พ่อ
เออ ครับผม
เพิ่นว่าจะไปทุ่มแม่ออกปฏิบัติธรรมอยู่วัดพ่อได้
อ่า
สันที่นะเป็นการเป็นงาน
ครับ ครับ
เพิ่นเลยพาแม่ออกมาเอาต้นกล้ามัน
ข้าหาแต่ ไอ้สาขาอยู่บ่หาลูกไผ่ลูกไส้อีกเดียวเนาะ
แม
เอาพ่อว่าเพียงบ่พาเขาหา
พอออกก็หาให้เนี่ยสนุก
มันบ่ให้หาเนาะมันว่ามันหาเองเนาะ
หาให้หาให้
คุณแม่
พ่อกับแม่
อยู่ในโรงเรียนก็แตกโคบๆอยู่ด้วยล่ะ
ฮะ
อยู่ในโรงเรียนก็แตกโคบๆอยู่ด้วยล่ะ
หาให้เนี่ยพอหาให้เนี่ย
นี่
เอาผู้มักนี่ละ
หาพันซื้อแล้วเนี่ยหาพัน YouTube ได้เลยเนี่ยครูอาร์มนะครับบอกเบอร์ครูอาร์มนะคุณพ่อบอกเบอร์
เออ
ต้องบอกว่าต้องบอกครับข้ารับสายครับ
ผมจำว่าได้เบอร์ผมต้องถามลูก
คุณแม่บอกเบอร์ลูกด้วย
จื้อบ่ได้
เอ้ย ไม่บอกไม่บอก
บ่ว่ามันตัวจื้อบ่ได้อีหลีเบอร์ลูกต้องไปกดเครื่องเบิ่งไปฮู้
โอเค
ว่างเป็นคนเสียงเบิ่งหูอยู่
โอเคโอเค
การไปกดเครื่องเบิ่งไปฮู้
ครับผมสนุกสนานครับสวนผักหวานแม่สมรศรีบุญเรืองครับกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับสนุกสนาน ได้เห็นไข่ไปฝากพอละแล้วแรงละขอบคุณครับ
เอาพริกอ่อนจี้ใส่หลายๆคันเอาพริกแกมันสิเผ็ด
จ้าจ้าครับผม อ่าครับครับ
จ้างแต่เสา